จากเหตุการณ์ที่คุณสงกรานต์นะคะ ประสบอุบัติเหตุปั่นจักรยานชนกับรถที่จอดอยู่ข้างทาง จนได้รับบาดเจ็บสาหัส กระดูกซี่โครงก็หักแล้วก็ทิ่มทะลุปอดไปเลย งานนี้ก็เลยต้องหามตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็เข้ารักษาอยู่ใน ไอ ซี ยู นานถึง เจ็ด วันเต็มเลยค่ะ ล่าสุดในวันที่ เจ็ด เมษายนนะคะ คุณสงกรานต์เองได้มีการโพสต์ภาพคู่กับสาวแมท ภีรนีย์ แล้วก็ภาพขณะเกิดอุบัติเหตุลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว แล้วได้มีการเขียนแคปชั่นนะคะ บอกว่าขอขอบพระคุณโรงพยาบาลศิริราช และบุคลากรทุกๆท่านจากก้นบึ้งของหัวใจ Thank you from the deepest part of my heart นะคะ forever grateful ค่ะ โดยมีเหล่าคนบันเทิงเข้ามาส่งกำลังใจ อาทิคุณนุ้ยสุจิรา คุณเจเจตริน หญิงแม้น และก็อีกมากมาย ทีมข่าว TrueInside เองนะคะ ก็ต้องขอให้กำลังใจคุณสงกรานต์ให้กลับมาแข็งแรงโดยเร็ววันค่ะ
ทุกคนนะครับที่ติดตามเราที่ Entertainment Day นะฮะผ่านช่อง TrueInside ครับ นอกจากนี้นะฮะเราก็ยังมีช่องทาง YouTube ด้วย ก็มีวิดีโอต่างๆเนี่ยอีกมากมายให้ได้อัปเดตกันที่ TrueInside ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดกันครับ